ช่วงเสน่ห์ไทยแท้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตรา Mae Ploy สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงเสน่ห์ไทยแท้กับ Mae Ploy วันนี้นะคะป้อจะนำเอาน้ำพริกเขียวหวาน หรือน้ำพริกแกงเขียวหวานที่เรารู้จักกันนะคะ ไปสลับใช้ลงในห่อหมก ซึ่งปกติคุณผู้ชมจะต้องใช้น้ำพริกของแกงแดงจริงไหมคะ ออกมาเป็นยังไงนะคะ อร่อยจริงๆ เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel.
เมื่อเตรียมส่วนผสมครบแล้วก็ลงมือทำเลยนะคะ เริ่มจากนำเนื้อปลาและกระชายมาคลุกให้เข้ากันพักไว้
But I won't lose no sleep on that, 'cause I
จากนั้นใส่กะทิและน้ำพริกแกงเขียวหวาน Mae Ploy ลงในชาม คนให้น้ำพริกละลายปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่เนื้อปลากราย ไข่ไก่ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นนำกะหล่ำปลีและโหระพาลงใส่ในหม้อดิน แล้วตักส่วนผสมที่เตรียมไว้ตามลงไป
And I don't know what to
ตกแต่งด้วยกุ้งสด นำไปนึ่ง ก่อนสุกเล็กน้อยให้หยอดกะทิ โรยพริกชี้ฟ้าแดง และใบมะกรูดซอย ปิดฝาพร้อมปิดไฟ เป็นอันเสร็จ ยกลงเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ
Yes, she caught my eye as we walked on by. She could see from my face that I was flying high, and I don't think that I'll see her again. But we shared a moment that will.